คุณหนูจะมาลำบากทำไมกันคะ ถ้าได้ยอมรับผิดกับคุณชายสักหน่อยก็จะได้กลับไปรอคลอดที่โรงพยาบาลใหญ่ในเมืองดีจะตายแต่กลับต้องมาคลอดลูกในกระท่อมให้ยายแก่ๆคนนี้ทำคลอดให้นะ
หนูไม่ผิด หนูไม่ผิด
คุณหนูแบอีนิดค่ะหัวเด็กโผล่ออกมาแล้วเด็กออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว คุณหนู เป็นเด็กผู้ชายนะคะ แกจะทำอะไรนะ
เอาลูกฉันคืนมานะเอาคืนมา เอาคืนมา
พี่ เด็กที่คลอดออกมาเป็นทารกที่ตายในครรภ์ให้ฉันช่วยฝังให้ดีกว่านะ
ไม่นะเป็นไปไม่ได้
พี่สาวสุดที่รักของฉันไปลงนรกดีๆซะเถอะนะ นับจากวันนี้ไป บนโลกใบนี้จะไม่มีเสี้ยหลูเหยียนอีกต่อไป จุดไฟเผาให้หมด